ดินเจ้าเอ๋ยข้าเคยอยู่ใกล้ มาก่อน ดินอุ่นร้อนหรือเย็นก็เป็นเพื่อนฉัน ยามเมื่อเขาร้างไปไกลใจก็ยังนึกวันวันนี่อีกสักกี่วันถึง มา ดินอ้างว้างระทมคืนคมตรมเศร้า ดินก็เหมือนเช่นเรารักเขา หนักหนา เขาเป็นเหมือนเจ้าดวงใจ ดินเรียกเขาคืนมา มาบอกเขาเถิดดินขา ข้าคอย อภัย เถิด ดิน ได้แนบซบไอกลิ่น ดินนั้นอุ่นไม่น้อย อุ่นอกเขา อุ่นอกเขา เราก็พลอยอุ่นจากรักที่ฝังรอยอุ่นไม่น้อยประทับใจ ดินช่วยซับน้ำตาข้าขอลาจาก ช่วยฝากซากรักเศร้าของเราได้ ไหม ถ้าหากเขาไม่มาเยือนคงได้พบรักใหม่ ใหม่ ดินถมร่างฉันไว้ให้จม ดินถมร่างฉันไว้ ให้ จม
โอ้โห
โอ้ไพเรา
สวัสดี เพราะพริ้งเลยสวัสดีค่ะก่อนอื่นสวัสดีผู้ชมพร้อมๆกันนะคะ
น้องๆอ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์
ชิงช้าสวรรค์หมุนติ้วติ้วติ้วกันทุกวันเสาร์นี่แหละครับ
เอาละ
โอ้โหชุมพวงด้วยบทเพลงฝากดิน
สวยใสหวานแหววเลย
แล้วมาในฝากดินในรูปแบบใหม่ลูกลงมีไม่ไม่ยับ
น่าใช่แล้วค่ะมีนาสิกด้วยค่ะ
มีเล่น เห็นไหมเห็นไหมได้ใจ ชนะมาทุกรอบเริ่มมั่นใจขึ้นเยอะเลย
ค่ะ
อ่ะแนะนำตัวเองครั้งลูก
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธนิดาชัยกิติค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องดิว อายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ เรียนอยู่ชั้นม ห้า ค่ะ โรงเรียนชุมพวงศึกษาค่ะ
มาถึงรอบสี่ทีมสุดท้ายน้องดิวขา เป็นแม่ทัพร้องเองเลยหรือเปล่าเหมือนเดิมไหม
ค่ะ ร้องเองค่ะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะ
มีที่เด็ดบอกกันได้ไหมมีที่เด็ดอะไร
ก็ทีเด็ดไม่มีอะไรมากค่ะ ซ้อมแล้วก็ซ้อมแล้วก็ซ้อมค่ะ
อ่า
ครับผม ก็คือซ้อมนะครับ
อย่าอ่อนซ้อมนะ
อ่าครับผม
จะเก่งหรือไม่เก่งขึ้นอยู่กับการซ้อมนะคะซ้อมบ่อยๆนะคะมาถึงเวทีก็จะไม่ตื่นเวทีขอบคุณน้องดิวค่ะ
ขอบคุณน้องดิวครับ
มาถึงอะไรดีๆที่เราอยากจะให้
เพื่อนให้เพื่อนครับใครได้รับโหวตมากที่สุดก็จะได้ทุนการศึกษา
ค่ะ
ห้าพัน บาท
ค่ะ
และน้องที่ได้รับโหวตมากที่สุดนะครับนางสาวจารีรัตน์เชื้องามน้องมาเฟืองแดนเซอร์คนไหนลูกอ้าว
อ้าวมาเฟืองมาเลยค่ะ
มานี่เลย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพรเพลินฝ่ายละสานะคะกำลังเรียนอยู่ชั้นม หก นะคะ ที่พวกเราโหวตให้น้องมะเฟืองนะคะ ก็เพราะว่าน้องมะเฟืองเป็นคนที่ขยันนะคะ มีความรับผิดชอบมากๆ เวลา เวลาซ้อมนะคะ ก็จะนอนเราก็จะนอนดึกกันใช่ไหมคะ แต่น้องเขาต้องตื่นแต่เช้า ตื่นตั้งแต่ตีห้าไปช่วย คุณพ่อคุณแม่ของน้องนะคะทำขนมขายค่ะ จะไปช่วยปั้นขนม ไปช่วยพ่อแม่เสร็จถึงจะมาซ้อมต่อได้ค่ะ
โอ
ฐานะน้องมาเฟืองเป็นไง้บ้าง
ก็ ถือว่าลำบากพอสมควรค่ะ
ยังลำบากอยู่นะคะก็เป็นความขยันความดีที่เพื่อนๆพี่ๆมองเห็นนะคะว่าจริงๆซ้อมเนี่ยก็บางทีก็เลิกดึกแต่ว่าน้องต้องตื่นแต่ตีห้านะคะกลับไปช่วยคุณพ่อคุณแม่
อืม ดึก อ่าไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ครับผม
อ้าวมาถึงน้องมาเฟืองค่ะเพื่อนๆพี่ๆโหวตให้เป็นยังไงบ้างคะ
อ่า ความรู้สึกลูก
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆนะคะ ที่โหวตให้หนูนะคะ ส่วนเงินที่ได้นะคะ หนูก็จะให้ พ่อแม่เก็บไว้เป็นค่า เล่าเรียนค่ะ เป็นค่าเทอม
และวันนี้นะคะน้องมะเฟืองนะคะก็เป็นคนที่ได้รับผลโหวตมากที่สุดนะคะรับไปเลยค่ะทุนการศึกษา ห้าพัน บาทนะคะพร้อมด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้ไร้รอยต่อทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้ค่ะรับไป
ครับรับไปเลยครับ